สับละเอียดนะครับ
เฮ้ย
อือหือหนูอบโอ่งใช่ป่ะมิวพี่ต่อเขาอบโอ่งเนาะ
อบโอ่งแล้วก็มาย่างอีกทีหนึ่ง โคตรเกรียมเนี่ย หางอ่ะ
บ้านนี้กินหนู
อืม
ตอนนี้หมูแพงเลยกินหนู
อืมหมูแพงกินหนูแทน
อร่อยด้วย
หางตัวนี้โคตรแข็ง
ใบใบตองใช้ ใบตองธรรมดาก็ได้
อืม นะ
นี่นี่ให้เขาดูเรา
ไอตัวที่สวยมันพี่
สวัสดีครับผมโอ้โหนี่ครับต้ออีสานพัดถิ่นนะครับอบ
หนูอบโอ่ง
เป็นหนูนานะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่หนูเลี้ยงอะไรไม่ใช่ครับผมอันนี้นาสดๆเลยผมเคยเอาไปแกงแล้วโหอร่อยมาก อันนี้ตกกี่ตัวเนี่ย
ห้าสิบสามอ่ะ
หมดป่าไปแล้วมั้ง นี่ครับโยมหน้าของต้อเขา
สวัสดีครับผม
นะครับลองเข้าไปดูในช่องทาง YouTube เขาได้นะครับผม เดี๋ยวเพจเขาจะสร้างอยู่นะครับชื่อเดียวกับ YouTube นะเนาะอ่าต้ออีสานพัดถิ่นแล้วก็หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อดักหนูนาเนี่ยสุดยอดเลยรวมนี่ด้วยนี่อะไรเนี่ย
ยูทูบครับผม ไอ้ต้มดักปลาไหลครับ
อันนี้ดักปลาไหลดักกบนะครับ
อันไอ้กลมๆจะดักกบ
วิถีชาวบ้านนะครับผม
ดักปลาซิวมีทุกอย่าง
มันหมานะครับหากินนะครับผมโอ้โหอันนี้เราไปหมดเลยใช่ป่ะมิว อยากกินหนูปิ้ง
อยากกิน
<laughs> แต่ตัวเองตัวเองดักไม่ได้อะโอ้โห
พ่อพาไปดักไม่ได้ให้ตัว
โลนะ จัดเลย
ตัวบิ๊กบิ๊กเลยพี่
จัดให้ตัว
เฮ้ยเอาตัวแกงๆอ่ะพี่ชอบไปสับกระดูกมันกรอบใช่ป่ะ
ปิ้งกินก็กรอบ
เออ
ผมจะชอบกินหนูขี้ดำมากกว่าหนูเล็ก
ฮะ
กระดูกกรอบ
เออนั่นแหละคนกินหนูเป็น
ตัดใบตองมาให้
แต่แต่ถ้าไปปิ้งไปทอดต้องตัวใหญ่อย่างว่า
ไม่ต้องใส่ใบตองลูกไม่ต้องใส่อืม
อ่าทำไมไปลง ด้วย
อืมเหลืองแล้วมิว
ตัวตัวใหญ่อย่างนั้นเลย
อืม อืม
มาจี้ทำไม
เดี๋ยวบิ๊กเบิ้มมาตัวนี้
ไอตัวเมื่อเช้าทำยังเว้ย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปตัวเมื่อเช้านี่นะอันนี้พอต้อนี่
เนี่ยตัวนี้ก็ใหญ่แล้วนี่
ต้อ <laughs> ไม่เอาเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้เลยไม่ได้
เอาแค่นี้ เอาแค่นี้
ถือไม่เอา
เอาแค่นี้พี่
เออถ้าไม่เอาเครื่องวันหลังจะไม่เจอกันนี่
งั้นให้สองงั้นให้สองโล
เอาไปเออ ไม่ได้โหวันนั้นก็เอาไปให้พี่ เนี่ยตัวใหญ่แม่มิวมันจะปิ้งมัน
ถุงก็น่ากลัวเลยนะ ตัวใหญ่หรือตัวเล็กพี่เอาของมิวก่อนนะ
มิวตัวนี้เหรอ
ใช่
อืม
เออ
จัดให้เลยตัวใหญ่
เอาไปย่างใช่ไหม
พอ พอตัวใหญ่อะ
หืม
นอกนั้นตัวเล็กนู้นเอานู้นไม่เอา
นะ
ตัวใหญ่ไม่เอา ตัวเล็ก
ตัวเล็กก็อยู่นี่อะพี่ มันจะฝั่งนี้จะสวยกว่า
ๆมีคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
คนเดียวครับผม
<laughs>
หกขวบเพิ่งหกขวบ ฝนลงเหรอ่ะ
ไม่ใช่รถที่พาหมอ
นี่ตัว
นี่ขีดปอกแปะปอกแปะ
โลนึงพอไปช่างก่อน
โลก
ห้ามเกินนะไม่เอา ก็ไปพอไปช่างก่อน
เออเนี่ยโลนึงเป๊ะ
เออ
นั่นแหละโลนึงเป๊ะเลยนั่นแหละโลนึงเป๊ะเลย
เอาออกเอาออก
พอดีเลย
ไม่พอดีมันเลยไปขีดนึงใช่ป่ะ ก็
โลนึงเป๊ะเลยโลนึงเป๊ะเลยเนี่ย
<laughs>
มือผมยังสมัย
เอาออกมากน้อยนึงมันเกิน
พอแล้ว ครับผมพอแล้วพี่
โอเคอ่ะ ไปขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คุณมากเราไปวางตลาดแป๊บเดียววันนั้นวางแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีหมดเลย
อืมคนนี้
โลละสามร้อยนะครับผมนี่ครับ หนูนาแท้ๆเลย เหลือจากที่พี่มิวแบ่งไปไปปิ้งนะครับ หนูของต่ออีสานพระถิ่นนะครับผม ก็ขอบคุณนักๆนะครับ เดี๋ยวจะสับแกงนะครับผมวันนี้นะครับ แกงคั่วแห้งนะครับใส่เครื่องเทศเผ็ดๆนะครับผมพริกแกงทำเองนะครับ แล้วก็ตำเองเนี่ยมันจะอร่อยนะครับผม สับละเอียดนะครับ สับเสร็จเรียบร้อยก็มาคั่วนะครับผมใส่น้ำมันสักหน่อยนึง คั่วหนูให้แห้งนะครับ เหลืองได้ที่นะครับผม พริกแกงครับผม นี่ครับตั้งแต่ตำไว้วันนั้นผมแช่ไว้นะครับ วันนี้ใส่หมดครับผม เบื้องสุดท้ายเลยนะครับ ผัดไปเลยครับผมคั่วแห้งจะได้หอมไปด้วยนะครับ หน่อไม้ดองนะครับสับต้มน้ำก่อนนะครับผมจะต้มน้ำทิ้งทุกครั้งนะครับ กะเพราจุกๆครับ เน้นกะเพราเยอะๆนะฮะ <laughs> สั่งเลยนะครับผมกะเพรา
เห็นสีก็เผ็ดแล้วอ่ะ
ฮะแค่สีนะ
อืม
<laughs> ให้ดูจากโกโปรมันเหลืองนะ
ลองมาเทียบกันเลยตัวนี้เหมือนจริง
โอเคครับผมนี่ฮะ
ฮะ พี่มันจริงไหมล่ะ
อืมเข้มกว่าของจริงหน่อยแต่ก็โอเคเลย ตำน้ำพริกอะไรเนี่ย
พริกดำครับ
ทำอะไรเป็นบ้างอะ
เป็นทุกอย่างงานครัว
อะไรนะ
เป็นทุกอย่าง
งานครัวเนี่ยนะ เนี่ย ไม่เบา